ไม่ได้ อาการนี้คืออะไรครับ ตื่นไม่ได้ก็ตามมาดูรู้เอออย่าไปถามว่าอะไร นะมันตื่นไม่ได้แต่มี ก็ตามดูตามรู้มันไปโอเคไหมครับ คำตอบได้ที่สุด นะคุณแก้ว แก้ว เหมือนมณีจันทร์นะ โอเคนะสปป.ลาวนะครับ เสียงจิ้งหรีดในหูรักษากับลุงงอกหายค่ะอ๋อ คุณปณิสรา ดิฉัน จาก แปดปี ก็มี ก็ นะ ก็จะ ครับ เอาใครถามอะไรมาอีกเชิญครับเชิญ เชิญครับ ยาหยังก็ตามเกิดตามมี เติมน้ำหน่อย คุณมิน ดิคลุงโอเคเป็นไงบ้างครับ ครับ นี่ สองชีวิตอยู่ในครรภ์ อะไรล่ะ หัว ก็หยุด ออกช่วยไปหน่อยนึง มาแล้ว คนที่ เราตั้งความหวังเอาไว้ เราใช้คำว่าได้เท่าเท่านั้น มา แล้วก็มารูปแบบ เขาบอกว่าของเราเรื่องความเข้าใจเรื่อง เราเรื่องธรรมชาติ ความเข้าใจทำนองนี้นะครับนะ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 